สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เต๋า
สวัสดีค่ะน้องนุ้ยสวัสดีแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ
ค่ะ
วันนี้ ช่วงบ่ายๆมาพบกับพี่เต๋าพี่นุ้ยเนาะ
อ่ะเนาะวันนี้นะคะนานๆทีจะมาเจอกับพี่เต๋าอีกแล้วนะคะบอกเลยว่าวันนี้นุ้ยกับพี่เต๋ามีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำลูกค้าแน่นอนค่ะสำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าจริงๆเลยของกฤษฎากู๊ดคาร์นะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันหน่อยสำหรับคันนี้นะคะที่ใครอยากได้ตัวนี้เป็นสายประหยัดน้ำมันด้วย
โอ้โห
อ่าตัวนี้เป็นสายประหยัดน้ำมันค่ะลูกค้าเพราะตัวนี้ซึ่งเป็นตัวไฮบริด
ค่ะ ไฮบริดพลังงานไฟพลังงาน
อ่านะคะบอกเลย
พลังงานเอ่อรักโลก
ใช่รักโลกลดโลกร้อน
อ่า
นะสำหรับตัวนี้สองระบบสองระบบไม่ใช่แก๊สนะลูกค้าฟังดีๆนะคะสองระบบคือน้ำมันเบนซินและก็ใช้พลังงานไฟฟ้านั่นเอง ผันเปลี่ยนแปรผันนะคะเวลาพลังงานหมดซึ่งจะเปลี่ยนมาเป็นแค่น้ำมันเท่านั้นเองแต่จริงๆแล้วพอเวลา
ค่ะ
พลังงานชาร์จเต็มแบตเมื่อไหร่นะคะจะเปลี่ยนกลับมาเป็นพลังงานไฟฟ้าซึ่งจะไม่ยุ่งกับตัวน้ำมันเลยนะคะลูกค้าบอกเลยคันนี้ใช้ไปนะสบายใจหายห่วง
ค่ะ ค่ะ
นะและซึ่งเป็นแบรนด์ Honda ด้วยพี่เต๋า
อ่า
ยังไงก็หนึ่งขายคล่อง
ค่ะ
นะซื้อขายคล่องแน่นอนอะไหล่หาง่าย maintenance ถูกหายากมากๆ
สำหรับคันนี้นะคะ Honda Jazz Hybrid สีฟ้า อันนี้สีเขียวแต่ว่านี่คือเอกลักษณ์ของเขาก็คือพวกไฟพวก
ใช่
ของแต่งก็จะเป็นสีฟ้าตรงนี้
อ่า
นะคะ อ่ะสำหรับคันนี้นะคะมาในราคาโดนๆนะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบสอง นะคะ ราคาเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
เท่านั้นเอง
ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินดาว
อ่ะ
อ่ะไม่ต้องใช้เงินดาวนะคะ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ออกรถได้เลยนะคะ
ถูกต้องค่ะเนาะ
ผ่อนอยู่ที่ หกพันสามร้อย บาท
โอ้โหอันนี้คำนวณมาให้เสร็จสับ
นะคะ ใช่
เจ็ดสิบสองงวด
เจ็ดสิบสองงวดหรือจะผ่อนนานสุด
ไปเลยแปดสิบสี่งวด
แปดสิบสี่ งวดผ่อนเดือนละ ห้าพันแปดร้อย บาทค่ะ
โอ้โหลูกค้าขาบอกเลยนะไม่ต้องใช้เงินออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวไม่ต้องใช้เงินเลย
อืม แปดสิบสี่งวด อ่า
แปดสิบสี่งวดกับเจ็ดสิบสองงวดลูกค้าขา แปดพัน กว่าบาทเท่านั้น
ค่ะ
เนาะลูกค้ารีบเลยใครสนใจติดต่อเข้ามาหานุ้ยติดต่อเข้ามาหาพี่เต๋ากับโปรโมชั่นสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดอ่ะไปดูกันต่อค่ะพี่เต๋า
ใช่แล้ว อ่ะ สำหรับ Honda Hybrid นะคะ ตัวนี้ไฟก็จะเป็นสีฟ้าอย่างที่เต๋าบอกนะคะ แล้วก็ชุดแต่งของเขาพวกกันชนหรือว่าเป็นกระจัง
แน่
กระจังก็จะออกสีฟ้าฟ้า
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะอะไร อันนี้คือสีฟ้าคือเอกลักษณ์ของ
เอกลักษณ์อืม
ของรถไฟฟ้าของรถไฮบริดนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวนั้นจะเป็นรถไฟฟ้าหรือว่าควบคุมด้วยไฟฟ้าหรือว่าน้ำมันไม่ใช้น้ำมันก็จะเป็น
อ่า
สีฟ้าเพื่ออะไรน้องนุ้ย เพราะว่าตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาคือรักโลกนะคะรักโลกก็จะใช้แบบโทนสีฟ้าอย่างนี้
ใช่ค่ะ อ่า
อันนี้คือเอกลักษณ์ของไฮบริดนะคะ
ถูกต้องค่ะมาต่อเลยค่ะลูกค้าด้านข้างนิดนึงค่ะ
อ่ะ คันนี้นะคะจะได้ล้อแม็กอัลลอยนะคะ แม็กเดิมๆเลยตัวนี้ยางมิชลินอย่างดีเลยหน้ายางอยู่ที่หนึ่งแปดห้าหกห้า
ใช่ โอ้โห
ขอบ สิบห้า ตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็กของ
ใช่ค่ะ
Honda จากศูนย์
standard เลย สิบห้า แน่นอนลูกค้าค่ะสำหรับแม็กคันนี้นะคะ
ใช่แล้ว
มาเลยค่ะ ต่อกันเลยลูกค้าค่ะ รุ่นนี้หายากจริงๆนะสำหรับตัวไฮบริดนะ ประหยัดน้ำมันประหยัดพลังงานมากๆ ลดโลกร้อนด้วยใครรักโลกต้องจัดคันนี้
ใช่แล้วนะโอ้แล้วสีเขียวนะคะ
เอ อ
เป็นสีเขียวแบบ
โอ้โห ขับไปเด่นมากอ่ะพี่เต๋า
สะท้อนแสง
เออ
นะ ไปที่ไหนนะคะ ในช่วงหน้าหนาวอย่างนี้เนาะไปเที่ยวนะคะ
ใช่เนาะ
เขาเปิดประเทศแล้ว หารถไปเที่ยวไปกันทั้งครอบครัวไปกันเพื่อนฝูงนะคะ
อืม
แล้วเน้นความประหยัดจะได้เอาเงินไปเที่ยวไปใช้อะไรเนาะ
ใช่ไม่ต้องเอาแบกเงินไปเติมน้ำมัน
ใช่คุ้มจริงๆ
นะ
น้องนุ้ยกับ Honda Hybrid นี้เต๋าบอกเลยว่า ยังไงก็คุ้มไปกันได้สามสามสี่คนนั่งกันไม่ได้หลายหลายคน
สบายๆนะคะ
เนาะแล้วที่สำคัญนะ เป็นเป็นห้าประตูรุ่นห้าประตูแฮชแบ็กในตัวนี้มันจะเก็บของได้เยอะ
อ่า ถูกต้องนะ
สัมภาระสัมภาระเอามาเก็บได้เลย
อ่า นั่นแหละเนาะ
อ่า
เพราะว่าเรามีช่องเก็บสัมภาระต่างหากเลย
อืม
นะคะ ลูกค้าด้านท้ายนะคะ ลูกค้าดูไฟก่อนไหมพี่เต๋า
ค่ะ
ไฟท้ายเนี่ยก็ยังคงความเป็นไฮบริด
นี่ ใช่แล้วสีฟ้า
นะ คือไฟด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นสีขาวแซมสีฟ้า
ใช่ แล้วก็นี่เขาจะมีไฟเพชรด้วยอยู่ข้างบนเห็น่ไหมตัดเหลี่ยมๆ
เท่านั้น ใช นะ
ทำให้แลดูสวยงามนะคะอันนี้ก็
กลางคืนเนี่ยสวยจริงขับตามหลังเนี่ย
เสริมเสริมขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องแต่งเพิ่มก็ได้นะ
อืมถูกต้องค่ะ
แล้วก็กระจังกันชนหลังเขาจะไม่เหมือนใครน้องนุ้ยมันจะเหมือนแต่งชุดแต่งขึ้นมาอย่างนี้
เหมือนชุดแต่งแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือ body ของเขาถูกไหม
อ่ามากับ body มากับ
ใช่
standard ป้ายแดงแล้วมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยสี่จุดด้วยกัน
อ่า โอ้โห
โอ้ครบหมดเลยนะคะนี่นะคะ คุณผู้หญิงใช้ได้เลยน่ารักเก๋ไก๋กระทัดรัดนะคะ
อืม
แล้วที่สำคัญนี่มาอีกกับสปอยเลอร์นี่สเกิร์ตมาอย่างสวยงามเลยนะคะ
เปิดได้ไหม
ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะคะ พอตัวอย่างเงี้ยคือเท่เก๋ไก๋เลยเนาะอ่ะเดี๋ยวจะเปิดข้างหลังให้ดูอันนี้ทะเบียน
อืม
เก้าแปดเก้าเก้า พี่เต๋าขอสงวนสิทธิ์เลขนะคะ เพราะว่าเจ้าของเขาขอป้ายคืนนะ
ใช่ค่ะ อันนี้แจ้งก่อนนะแจ้งในไลฟ์เลยเนาะ
อันนี้เลขสวย อ่ะ
อ่ะลองดูกัน
เปิดขึ้นมา
สำหรับห้องเก็บสัมภาระก่อนเลยพี่เต๋า
ค่ะ
โอ้โห กว้าง กว้างขวางกระเป๋าเดินทางนะคะ วางได้ และเดี๋ยวพี่เต๋าเราจะพับเบาะให้ลูกค้าดูนะ สำหรับตัวนี้สามารถพับได้ พับได้เลยลูกค้าขาทั้งสอง
สามร้อยหกสิบองศานะคะตัวนี้สามารถพับเก็บได้เลย
ใช่ทั้ง สองฝั่งเลยนะเน่
นี่โห
อยาก
ถือว่ากว้าง
อยากวางต้นไม้ อยากวางกระเป๋าเดินทาง อยากวางของสัมภาระสบายมาก
อ่ะ ใช่แล้วเหมาะสำหรับคนที่เอารถไปทำค้าขายเนาะ ไปเปิดท้ายขายของ
ใช่เปิดท้าย อ่าน่า
เนาะ ไปเปิดท้ายขายของสามารถขนของได้เยอะนะ นี่ขายต้นไม้อย่างกำลังฮิตกัน
ใช่ค่ะตอนนี้
เนาะไม้ด่างไม้อะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยขายแบบขนของไปได้เลยแล้วก็มี
เนาะแล้วใส่ถาดท้ายอย่างนี้เนาะ
มีถาดท้ายด้วยนะคะ
อ่า
แล้ว Honda อ่าตัวเนี้ยมันเป็นไฮบริดเราไม่ต้องไปแบบไม่ต้องไป save น้ำมัน ไม่ต้องไปติดแก๊สให้เสียรถเนาะ
ใช่
ก็คือใช้แบบนี้ไปเลยประหยัดมาก
ถูกต้องค่ะ
นะเต๋าบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มนะคะสำหรับ Honda Hybrid นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ Maintenance ถูกไม่จุกจิกอะไหล่หาง่าย
นั่นแหละลูกค้าค่ะ
เนาะ
รีบเลยเนาะและให้ดูนะลูกค้าเนี่ยดูน็อตดูอะไรนะ ยังเหมือนเดิม ไม่มีรอยไขไม่มีรอยแกะอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันเนาะสำหรับคันนี้ลูกค้าค่ะขอย้ำเลยนะคะสำหรับไฮบริดตัวนี้เนาะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องใช้เงินใด ๆ ทั้งสิ้น
ค่ะ
ผ่อนอยู่
ห้าพันแปดร้อย บาท
อืม
ห้าพันแปดร้อย บาทลูกค้าขาผ่อนเบาๆ สบายๆ ไปเลย แล้วก็ที่สำคัญนะไม่ได้ผ่อนเลยแล้วลูกค้าใช้ไปเนาะเกือบสองเดือนถึงจะได้ผ่อน เพราะว่าตอนนี้นะคะโปรโมชั่นก็คือ
ใช่ โปรไป
ให้ลูกค้าเหลือเงินไปใช้เที่ยวใช้กินเนาะช่วงปีใหม่แล้วนะคะ
เอ อ ปีใหม่
เปิดประเทศก็ต้องเก็บเงินไว้นะคะ ส่วนการออกรถของเราง่ายๆเลยลูกค้าจัดเอกสารมานะคะ ถ้าสลิปเงินเดือนเงินเดือนผ่านบัญชีลูกค้าออกรถภายใน สิบห้า นาทีได้เลย
ได้เลยนะคะอ่ะใครทำงานอะไรบ้างคะยังไงรายงานตัวนิดนึงเนาะแจ้งมาได้เลยว่าใครทำงานอะไรอยากจะรู้เรื่องเอกสารหรือหรือว่าอยากจะรู้การจัดไฟแนนซ์เป็นแบบไหนข้าราชการจัดไฟแนนซ์ยังไงเอกสารอะไรบ้างเอ่อรับเหมารับจ้างต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งมาได้เลยคุยมาได้เลยในคอมเมนต์นะคะ บอกเลยว่า เดี๋ยวเราจะมีแจ้งนะคะว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างเนาะพี่เต๋า
ค่ะ
อ่า
อ่าลูกค้าค่ะใครเข้ามาช่วยไลค์อ่าช่วยแชร์ให้หน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันปิดการมองเห็นอยู่นะคะลูกค้า
ใช่ใช่นุ้ยก็ไม่เห็นเลย
หรือว่าใครนะคะ ก็กดสติกเกอร์โกรธหรือหัวใจหรืออะไรสักอย่างหนึ่งมาก็ได้ค่ะ
อ่า
เอ่อเดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวขออ่านคำคอมเมนต์นิดนึง คุณชมพูบอกว่าสีสวยมากครับ
ใช
คุณวัน่สนาบอกสวยนะคะ คุณชวกรบอก
คันนี้น่าใช้จริง
แจ๊สไฮบริดไม่เคยเห็นเลยครับ ใช่แล้วเพราะว่าไม่ค่อยมีคนขายนะคะสำหรับคันนี้เจ้าของเขาเอารถมา turn เนาะมา turn คันใหม่ของโชว์รูมไป
ๆอืม
ฉะนั้นตัวนี้เต๋าบอกเลยหายากจริงๆแล้วก็สีเขาสวยมาก
ค่ะ
นะ เล่นรถมือสองนะคะ city car eco car สิ่งสำคัญเลยนะคะ แล้วก็ที่ขายดีเลยก็คือสีรถนะคะ สีรถต้องเป็นสีที่โดดเด่นเนาะเป็นสีที่ไปไหนก็คนจำได้นะแล้วสีเนี้ยเป็นสีที่หายากด้วยนะคะสำหรับสีเขียว
อ่า ใช่
สีเขียวนี่เขาเรียกสีเขียวเลมอนเขียวมะนาว
อ่าใช่ค่ะสีสวยจริงๆลูกค้ามันไม่ได้เขียวแป๊ดไปหรือว่าอ่อนไปนะเขียวเนี้ยสวยมากเขียวน่าใช้แล้วก็ไปทางไหนบอกเลยว่าเด่นละกันเนาะ
เอ อ สวยมาก ค่ะ อ่ะเห็นไหมเข้ามาอันนี้คือสตาร์ทแล้วนะคะน้องนุ้ย
อ่า คือจะบอกว่าเงียบมากพี่เต๋านี่สตาร์ทแล้ว
ใช่ไฮ ไฮบริดนะคะ ของคือทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นไฮบริดไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ตามแต่
ค่ะ
เขาเน้นความเงียบ เน้นความเงียบ
ใช่
เน้นความประหยัดนะคะ
อ่ะ
แล้วก็เน้นสีสันของรถนะคะ เพราะว่าภายในอ่ะมันหรูมาก แล้วก็นี่เปิดเข้ามาดูเห็นไหมน้องนุซูมมาตรงหน้าจอ พี่เต๋าจะบอกว่าสวยมาก เพราะทุกอย่างเนี่ยเขาจะเป็นแบบว่าสีสะท้อนแสงเนี่ยสีฟ้า นะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรือนไมล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่านี่เห็นไหมจอต่าง
วิทยุหรือว่าจอแสดงผลต่างๆเนาะเป็นสีฟ้าฟ้า
ๆ ใช่ ใช
ฟ้าแบบนี้ลูกค้าค่ะเฮ้ยพี่เต๋าขับกลางคืนมันแสบตาไหม
่ ไม่
ไม่นะลูกค้า
มันเป็นสีตัดแสง
ใช่กลางคืนน่ะเราเปิดไฟเนี่ยมันจะอ่อนกว่านี้ลงมาอีก
นะคะ ใช่แล้วนะคะ
อ่ะมันจะเบาลงกว่านี้
มันจะเบากว่านี้นะคะ ก็ให้เห็นเด่นชัดเนาะ เวลาเราเดินทางมันก็สายตานะ ไม่ทำให้เสียสายตาด้วยแสงพวกนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นเอ่อไฮบริด มันเป็นตัวนี้มันเป็นตัวโลกอ่ารักโลกร้อนอยู่แล้ว มันจะไม่ให้เราแบบ
ใช่
เกี่ยวกับอะไรที่มีความร้อนหรืออะไรต่างๆนะคะ
ถูกต้องค่ะพี่เต๋า
แล้วภายใน Honda เนี่ยสวยมากเห็นไหม ลูกค้าโซซูมมาใกล้ๆ ลูกค้าดูได้เลยนะคะว่าสภาพเขาสวยแค่ไหนสำหรับรถปี สองพันสิบสอง นะคะ
อ่า
ยังใหม่กิฟเลยเห็นไหม สภาพเหมือนป้ายแดงเลย
ใช่ค่ะ
นี่จออจอดิจิตอลนะคะสำหรับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นแอร์นะคะจอแอร์ดิจิตอล
อ่าอุณหภูมิแอร์ความแรงของลมแอร์นะคะ
ใช่ นะ แล้วก็มี multifunction สามารถปรับฟังเสียงเครื่องเสียงได้เลยนะคะ
อืม
แล้วเบาะเขาจะเป็นเบาะแต่งเบาะเหมือนแต่งซิ่ง เบาะอันนี้คือเบาะเดิมเลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เบาะซิ่งเลย แล้วก็เบาะเขาแบบหนานุ่ม
ใช่ คือความเหมือนการแต่งซิ่งก็คือเอ่อขนาบข้างของเขาจะพอดีกับลำตัวเรา
อืม ค่ะ สรีระเราไม่ปวดเมื่อย
อ่าเวลาเรานั่งอ่าถูกต้องไม่เมื่อยหลังนะคะลูกค้า
นี่
แล้วตรงนี้เนาะสามารถโอบเข้ามาที่สะโพกเราได้อีก
ค่ะ
นะโอบเข้ามาที่สะโพกเราได้ ตรงนี้ก็โอบที่ตัวเราลูกค้าคะ
อ่า นี่เหมาะสำหรับผู้หญิงอวบๆสวยๆอย่างเรา
อ๋อ เหมาะสำหรับผู้หญิงเหงาๆเหมือนมีคนโอบอยู่
โอ้ย โอ้โห
อ๋อไม่ใช่
ถ้าโอขนาดนี้ไม่ต้องมีโอ
อ่า
ไม่นะ
อ๋อ
ไม่นะ โอบอยู่ไหมน้อยนี่
โอบไหมโอบไหมอย่างนี้พอโอบไหม
ก็เวลาเราขับรถไกลๆเนาะต่างจังหวัดเราก็นึกถึงความสะดวกสบาย
ค่ะ ใช่ใช่
นะ เวลาเราขับรถไม่ปวดเมื่อยนะคะคออะไรอย่างเงี้ยเนาะฉะนั้นลูกค้าเล่นรถ
อ่า
Honda Hybrid คันนี้สำหรับ Honda Jazz คันนี้เต๋าบอกเลยคุ้มจริงๆ กับราคาเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
ใช่ค่ะ
ได้รถปี สองพันสิบสอง รถปีใหม่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์แม้แต่บาทเดียว
อืม
เออ แล้วก็ผ่อนสบายๆวันละร้อยบาทนะ
ใช่เนาะบอกเลยเรากินอะไรนะพี่เต๋าเดี๋ยวนี้วันหนึ่งเกินหนึ่งร้อย
เออ บอกเลย ใช่แล้ว
เกินหนึ่งร้อยนะคะลูกค้าทานน้อยลงมาหน่อย
ค่ะ
เก็บเงินหนึ่งร้อยบาทเอาไว้ผ่อนรถ
อันนี้บอกใคร
บอกทุกท่านที่เข้ามาบอก
บอก บอกตัวเอง
บอกท่านผู้ชมบอกทุกคนนะคะจากเคยใช้วันละสองร้อยบาทเก็บใช้วันละหนึ่งร้อยพอลูกค้าค่ะอีกหนึ่งร้อยนะคะเอามาผ่อนรถจะได้เป็นของเรา
อ่า ใช่ ใช่ แล้วเป็นยุคประหยัด
บางคน บางคนจะต้องนั่งแท็กซี่
ค่ะ
นะวันหนึ่งกี่บาทพี่เต๋า
โอ้โหร้อยยี่สิบไปกลับ
ใช่อ่ะบอกเลยทั้งไปและกลับถูกไหมคะ
ใช่ บางทีเร่งๆกลัวว่าจะโดนหักมาสายขึ้นแท็กซี่
อ่ะ อ่ะ
สวัสดีคนดูท่านหนึ่งพันคนหน่อย
เลย
โดนหักมาสาย
สวัสดีคนดูหนึ่งพันคนค่ะ
โดนหักมาสายนี่คือใครพี่เต๋า
ก็ โดนหักมาสายที่บางทีบางทีเร่งๆหน่อยเนาะโอ้กลัวสายกลัวสายนะคะนั่งแท็กซี่ไปโอ้โหไปกลับก็เท่าไหร่แล้วเนาะ
อ๋อ อ๋อ ใช่ลูกค้าขาเจียนมาให้เราแค่วันละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นหยอดกระปุกไว้ก็ได้เดือนหนึ่งลูกค้าได้จ่ายค่างวดรถสบายๆไม่ต้องเหนื่อยด้วย
ใช่ อ่ะ
นะคะลูกค้าขาเนาะอ่ะฝากไว้ด้วยสำหรับ Jazz Hybrid คันนี้นะคะปี สองพันสิบสอง สีเขียวเรมอนเขียวมะนาวนะคะสีสวยมากลูกค้าต้องมาดูของจริงไม่ต้องเชื่อพี่เต๋าไม่ต้องเชื่อนุ้ย
แล้วก็อย่าเพิ่งไปไหนนะยังมี
อ่ะ
Honda Jazz อีกสวยมากเดี๋ยวจะพาไปดูสีบรอนซ์เงิน
อ๋อ
โคตรสวยเลยสวยกว่าคือคนละรุ่นอะคนละแบบอะเนาะลูกค้าอย่าเพิ่งไปไหน
อืม อันนั้นจะเป็นน้ำมันล้วน
แล้วราคาแค่สองแสนกว่าบาทลูกค้าอย่าเพิ่งไปไหนนะไปดูข้างหลังก่อนนะเดี๋ยวพาไปดูว่าข้างหลังข้างหน้ากว้างนั่งสบายแล้วห้องโดยสารขนาดนี้แล้วแล้วข้างหลังไปกันได้กี่คนปะไปดูกัน
อย่าเพิ่งไป มา มาดูค่ะสำหรับด้านหลังของตัวนี้นะคะ
โอ้โห
นี่
กว้างมาก
คือที่สำคัญเลยนะพี่เต๋า
ค่ะ
อยากให้ดูในส่วนของเบาะก่อนเลย
อ่า
คือข้างหน้าอบ
เห็นแล้วค่ะมีฝุ่นนิดนึง
อบ <laughs> มีฝุ่นก็คือเก็บไว้นะคะยังไม่ได้ดูดออก
อ่ะ
นี่ดูเบาะ
เบาะจะเป็นเบาะเรียบนะคะแล้วก็จะเป็นเบาะชิดเลย
เน่ เขาก็จะบอกว่ามันสามารถเข้ากับสรีระเราได้เช่นเดิม
อืม
เนาะเนี่ยดูนะ
แล้วก็ถ้าใครตัวสูงสามารถยก
ยกได้
ยกขึ้นได้นะคะ
ยกได้ค่ะลูกค้า
นี่เห็นไหมสามารถปรับหัวหมอนพนักพิงอย่างนี้ได้นะคะลูกค้าขาโอ้โหอเนกประสงค์มากจริงๆเนาะ
แน่ เน่เนาะปรับได้เลยนะคะ
แต่ถ้าเราไม่มีเพื่อนไม่มีใครไปด้วยนะคะเราพับเบาะเลยพับเบาะเก็บของพับเบาะนอนยาวเรียบเลยนะตัวนี้ปรับได้ถึงสามร้อยหกสิบองศาพับเก็บได้เลยค่ะ
ใช่เนาะ ใช่เดี๋ยวนี้นะสำหรับใครที่มีเด็กอะพี่เต๋าแต่ว่าไม่ได้เป็นครอบครัวใหญ่
อืม ค่ะ
ก็พับเบาะแล้วด้านหลังอะเดี๋ยวนี้เราจะมีเหมือนที่เราซื้อ
อ่ะ
อะไรนะปูที่นอนอะพี่เต๋า
อ่าอเนกประสงค์
ใช่ไหมเป็นเบาะอะค่ะลูกค้าให้เด็กนอนได้เลยคือมันนอนยาวได้เลยนะลูกค้า
ค่ะ อ่า
น้องๆหนูๆนะไม่ต้องไปนั่งคาร์ซีทไม่ต้องไปนั่งที่เป็นแบบว่าเบาะแล้วก็ใส่ belt อะไรอย่างเงี้ยนะลูกค้าเออได้แบบ
ค่ะ
เรียงเลยยาวๆเนาะ
อืม เนาะมันเป็นที่นอนนะเหมือน
อ่า
topper เนาะ
ใช่ประมาณ topper อย่างนั้นก็ได้
ถ้าเราจะไป เราจะไปไหนไปต่างจังหวัดนะคะอยากให้ลูกไปด้วยลูกนอนสบายเลยไม่ต้องแบบคาร์ซีทไม่ต้องอะไรเลยนะคะปูที่นอนยาวๆไปเลยเนาะสำหรับ Honda Jazz นะคะตัวนี้นะคะที่อื่นขายกันอยู่
ใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้อง ถูก
สามแสน ปลายๆเลยนะ
ใช่ลูกค้า
แต่ Kitsadagoodcar ของเราตั้งราคาเพียงแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทกับโปรโมชั่นนุ้ยเต๋าเท่านั้น
เท่านั้น นุ้ยเต๋าค่ะบอกเลยนะว่า
อ่า
สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน ห้าพัน กว่าบาทวันละหนึ่งร้อยบาทลูกค้าขาบอกเลยนะสบายๆผ่อนชิวๆมากนะ เจ็ดสิบสองงวดก็ได้แปดสิบสี่งวดก็ดีลูกค้าขาอยากผ่อนเบาๆอยากผ่อนสบายๆกับรถประหยัดน้ำมันนะคะสำหรับ Honda Jazz สีเขียวตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้านิดนึงลูกค้าขา มาดูด้านหน้าหน่อยมันเป็นยังไง
มันรู้สึกถึงความเงียบ เงียบมากใช
ใช่ไหมนี่ขนาดเราอยู่ตรงห้องเครื่องนะ
่ อ่ะ ขนาดเราอยู่แบบข้างในเราคิดว่ามันมันมันเงียบมากแล้วเนาะน้องนุ้ยเนาะพอออกมาข้างนอกเอ้าเงียบกว่าอีกนะ
ใช่ อ่า
อ่ะมาดูตัวเครื่องกันนะคะ นี่เลยนะคะ เครื่อง Honda Hybrid นะคะ ตัวนี้สี่สูบนะ เห็นไหมเครื่องเขาจะเหมือนกันทุกอย่างกับเป็นเครื่องตัวธรรมดา วี เทค เลย
ใช่ แล้วก็นิ่งมากเลยนะ
นะคะ แล้วก็เสียงเงียบแล้วก็นิ่มมากนะคะ
เงียบ
แล้วตัวนี้การันตีให้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวถังบอดี้นะคะ ลูกค้าค่ะรถสวยไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำไม่เคยน้ำท่วม รับประกันได้เลย แล้วสีสวยแบบนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นในเว็บนะ
คันนี้
เห็นแค่คันเดียวในเว็บนะคะ แล้วก็ราคาถูกที่สุดในเว็บเลยนะคะ Honda Jazz Hybrid ปี สองพันสิบสอง
ใช่ค่ะ
สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน ห้าพันแปดร้อย บาทค่ะ
นะสบายๆค่ะลูกค้าค่ะใครสนใจรีบติดต่อเข้ามานะคะเบอร์ที่ปักหมุดไว้เลย
อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ เต๋าแล้วก็น้องนุ้ยนะคะ แล้วก็ ทีมงานกฤษฎากู๊ดคาร์ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน อย่าลืมนะคะ ช่วงเย็นเรายังมีไลฟ์สดอีกนะคะ ลูกค้าสามารถกดติดตามได้เลยเนาะสำหรับวันนี้เต๋าและน้องนุ้ยขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ
อีกหนึ่งรอบ เนาะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะครับสาม